เงาะโรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะคะ เริ่มจะสุกแล้วค่ะ เริ่มมีสีให้เห็นออกมาเป็นเหลืองๆแล้วค่ะ ปนแดงนิดๆแล้วนะคะเนี่ย อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเก็บได้แล้วล่ะค่ะ ถ้าท่านใดที่ชอบทานแบบว่าไม่สุกมากก็ขนาดนี้กำลังดีค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บไปทานได้บ้างแล้วนะคะ บางคนก็จะบอกว่าไม่ชอบสุกแดงมากเพราะหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกขนาดนี้จะไม่หวานมากนะคะ จะกรอบๆค่ะ นี่ค่ะ สีออกเหลืองๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เงาะโรงเรียนสุราษฎร์นะคะ จะได้รับความนิยมไปทั่วเลยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีในพื้นที่ของอ่าบ้านนาสารหรือว่าแถวเวียงสะแถวอำเภอสองสามอำเภอตรงนี้เขาบอกว่าผลไม้จะมีรสชาติที่กรอบหวานโดยเฉพาะเงาะโรงเรียนนะคะ จะได้รับความนิยมไปเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมีเทศกาลเงาะโรงเรียนบ้านนาสารด้วย ตรงนี้นะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากสวนเราไปประมาณสักสามสิบกิโลอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งปลูกเงาะที่ได้รับความนิยมมากเหมือนกัน แล้วก็ปัจจุบันนะคะ เงาะโรงเรียนสุราษฎร์มีไม่เยอะนะคะ ปัจจุบันเขาจะตัดโค่นไปเป็นจำนวนมากแล้วค่ะ แล้วก็เขาจะผันไปปลูกพวกผลไม้ต่างๆ เช่นพวกทุเรียนอย่างเงี้ยเยอะค่ะ เงาะปัจจุบันก็มีให้เห็นไม่เยอะอย่างต้นโตๆอย่างเงี้ยเขาก็ตัดโค่นไปเยอะแล้ว เราก็เลยอ่าเก็บไว้หรือว่าปลูกเพิ่มเพื่อว่าปัจจุบันเงาะมันมีราคาที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็อ่าเป็นอะไรที่ปลูกแล้วได้รับประทานเร็วค่ะ สามปีอย่างเงี้ยก็ได้ผลผลิตแล้วนะคะ เราซื้อมาต้นพันธุ์มาจากอำเภอบ้านนาสารนะคะ ตรงนี้ที่แหล่งที่เป็นเงาะโรงเรียนที่ดีที่สุดของประเทศไทยเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกจะน่าทานนะคะ ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ต้นอื่นๆ แล้วก็มันก็จะเริ่มมีมาให้เห็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรามาใกล้จะค่ำแล้วค่ะ ก็เลยถ่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ นี้ก็เริ่มมีรุ่นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะคะ ปีนี้มีหลายรุ่นมากเลยค่ะ เงาะโรงเรียนแล้วก็ช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้นะคะ มันก็จะเป็นออกนอกฤดูมาด้วยค่ะ ก็เลยเห็นได้ว่าปีนี้เงาะมีให้กินกันทั้งปีจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆขนาดหัวแม่มือว่าเท่าก้านไม้ขีดก็ยังมีให้เห็นนะคะเนี่ยค่ะ นี่โดนฝนนะคะ เลยร่วงไปเยอะแล้วค่ะ ลูกเล็กๆนี้นะคะ ฝนตกหลายวันแล้วก็ลมแรงนะคะ ดอกก็เลยร่วงไปบ้างค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ลูกเอ่อ บางลูกนะคะ บางช่อในหลงฤดูที่ผ่านมาก็ยังมีให้เห็นติดต้นอยู่นะคะ ลูกแดงๆด้านด้าน ด้านบนนู้นนะคะ ต้นโน้นค่ะ จะเห็นว่าลูกแดงๆด้านบนตรงกลางนะคะ จะมีให้เห็นอยู่ว่าเป็นเงาะหลงฤดูที่ยังเก็บไม่หมดค่ะ เพราะว่า ปีนี้มีเงาะหลากหลายรุ่นให้กินกันทั้งปีจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ยังไม่โตมากค่ะ นี่ค่ะมาอัปเดตกันนะคะ เงาะใต้เงาะสุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนนี้ลูกโตขนาดนี้แล้วค่ะ